สวัสดีครับดีกับ PK.Audio วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผม ท่านที่ถาม เพาเวอร์ วันนี้นะครับ อ่ะ มาอยู่สองแท่นขับเบสหมดเลย นะครับ ตัววัดแรงๆ หรือท่านไหนจะเอาไปขับกลางแหลม สิบห้า นะครับ ได้ครับผม ตัวนี้ถ้าเป็นกลางแหลม สิบสอง ได้ข้างละสี่เลยนะ K-Tech พี เอ หนึ่งพันสองร้อย เสียงใสสะอาดเป็นวงจร จี บี แอล ส่วนจะขับเบสก็ได้ สิบแปด ข้างละสอง ในราคาที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ K-Tech พี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม ใช้งานปกตินะครับ ลองเรียบร้อยนะครับผม อ่า เจ็ดพันสองร้อย บาท ส่วนแท่นล่าง เอ็น ที เอส เอ็ม ไอ ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้จะหม้อแปลงใหญ่หนักนะครับ สิบแปด ข้างละสองได้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท สภาพสวยนะครับ สภาพสวยใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม อ่า สิบแปด ข้างละสองได้ทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังเนาะ อ่า ตัวนี้นะครับ ทำงานทุกอย่าง K-Tech พี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สิบแปด ข้างละสองได้นะครับ ตึบๆอยู่นะครับผมลองแล้ว ตัวนี้เป็น K-Tech จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งาน แต่ท่านอาจจะต้องเสียค่าส่งเองนะ แต่ถ้าพังเนี่ยซ่อมฟรีนะครับ ส่วนแท่นล่างก็ส่งบริษัท เอ็น ที เอส ได้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหา ส่วนแท่นล่างนี่จะสวยนะครับ สภาพ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม อ่า ส่วน K-Tech ก็สภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบ อาจจะมีรอยนิดนึงนะ เห็นไหม มีรอย ถ้ารวมๆก็ถือว่ายังสวยไม่มีขูดอะไรเยอะใช่ไหมฮะ ถ้ารวมๆนะครับ เนี่ยก็คือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่ถึงกับว่า แปดสิบ เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า แปดสิบ นี่จะเละกว่านี้ <laughs> อันนี้มีรอยนิดๆหน่อยๆนะ ถือว่ายังสวยนะครับ หน้ากลุ่มหน้ากากนะครับ ไม่มีกระทุมกระแทกเละนะครับผม อ่า ยังสวย นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับผม ขออนุญาตจังหวัดชุมพร แล้วก็จังหวัด จังหวัดใกล้เคียงอ่ะ ชุมพรกับจังหวัดอะไรเนาะจำไม่ได้แล้วที่สองท่านสั่งของผมไปอะครับ ขนส่งนิ่มไม่มี ถ้าเป็น เพาเวอร์ เนี่ย ผมไม่สามารถส่งให้ได้จริงๆนะ ขออภัยด้วย มีชุมพร แล้วถ้าจำไม่ผิดมีสงขลานะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่สงขลา จำไม่ได้นะ มีชุมพรกับอะไรสักอย่างเนาะ ก็คือขนส่งนิ่มเขาไม่มีนะครับ ก็เลยต้อง ตอนนั้นเขาซื้ออ่าคอร์ส อี คิว ก็เลยส่งแฟลชไปได้ แต่แท่นพวกนี้ผมไม่สามารถส่งแฟลชได้กลัวมีปัญหานะ ผมจะต้องส่งนิ่มอย่างเร็ว เพราะฉะนั้นคนที่สามารถซื้อแท่นนี้ได้อะจังหวัดท่านจะต้องมีนิ่มด้วยนะครับผม อันอื่นกลัวมีปัญหาแล้วผมต้องมาคืนตังค์ท่านอีก นะครับ เราจะส่งนิ่มอย่างเดียวนะครับสองแท่นที่เป็น เพาเวอร์ นะครับผม สิบแปด ข้างละสองได้ ราคาจะห่างกันนิดหน่อย ตัวนี้ เจ็ดพันสองร้อย บาท ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ สิบแปด ข้างละสอง ให้ดูประมาณนี้นะครับผม บางท่านบอกว่า อยากได้ เพาเวอร์ ขับ สิบแปด ก็เอามาให้แล้วนะครับ สนใจมารับเองได้ที่นวนครนะครับ ปทุมธานี นะครับผม ท่านแอด ไอ ดี ไลน์มาถามผมได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ แท่นบน เจ็ดพันสองร้อย บาท แท่นล่าง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ถ้าพูดถึงความหนักแน่นนะครับ อ่า สวิตชิ่งจะสู้หม้อแปลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยลูกใหญ่จะหนักแน่นอยู่แล้วนะครับ ของใช้งานปกติทุกอย่างเนาะ อ่า ของใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ก็คือ ตามนี้เลยเนาะ ท่านไหนอยู่ใกล้ๆมาลองได้นะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็คือ มีของ ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักร นอกนั้นก็จะเป็นของ อ่าคอมเพรสเซอร์หมดละนะครับ ตัวนี้อ่าคอร์สตัวนี้เปิดไม่ติดนะฮะตีกลับอย่างเดียว เราไม่มีซ่อมขายนี่คืนเจ้าของเดิมนะครับ นะครับ เราไม่มีซ่อมขายเราคืนเจ้าของเดิม ส่วนคอร์ส อี คิว ยังอยู่นะครับ ส่วนตัวใหญ่ไปละ อี คิว เหลือตัวเดียวนะครับผม พันห้าร้อย บาท เดี๋ยวมีตัวไหนเข้าใหม่ภายใน สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวทางทีมงานแจ้งไปนะครับ เพราะว่า ของช่วงนี้หมดเป็นช่วงต้นนะครับกำลัง กำลังหาของกันอยู่นะครับผม เดี๋ยว สองตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ สอบถามกันได้นะครับ ท่านบางท่านถามว่าทำไม อ่าเบสสิบแปดเนี่ยทำไมถึงเน้นที่สี่โอห์ม โดยมาตรฐานสากลแล้วอ่ะมันเน้นที่แปดโอห์มด้วยซ้ำนะครับ power ถึงจะทำงานสบายๆเลย แต่คราวนี้อย่างน้อยโหลดที่เขาทำมามันมีคุณภาพ บางแท่นนะครับ โหลดได้ถึงสองโอห์มถึงข้างละสี่ แต่บริษัทอ่ะเขาบอกไว้แค่ข้างละสอง โดยวิชาของคนไทยแล้วนะครับ สามารถเอาไปขับข้างละสามข้างละสี่ได้ แต่ power จากที่จะอยู่กับเรา สามปีห้าปีสุดท้าย หนึ่งถึงสอง ปีพัง นะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์บางอย่าง มันทำงานได้แต่มันทำงานได้ชั่วขณะนะครับ ชั่วขณะหนึ่ง พอมันอ่อนล้านะครับ มันหมดแรง คราวนี้มันก็จะเริ่มอาการ เสื่อมนะครับ แล้วก็พังในที่สุด ต่างประเทศบางทีเขาเล่นที่แปดโอห์มนะครับ power หนึ่งตัวขับดอก ข้างละดอกนะครับผมเล่นที่แปดโอห์มเลย แต่ในไทยเราอ่ะส่วนมากเขาทำมามาตรฐานนะครับ อย่างน้อยข้างละสองนะครับกำลังดี นอกจากจะมีตัวอย่างนะครับก็คือ อ่ายกตัวอย่างทับเก้าศูนย์สองที่เขาออกแบบมาสำหรับข้างละสี่นะครับผม และบางยี่ห้อที่ออกแบบมาข้างละสองแต่ท่านเอาไปขับข้างละสี่ นะครับ นั่นก็คือเป็นคุณภาพที่เขาทำมาเผื่อ นะครับ ที่ว่าไม่ไม่ไม่พังง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับผม โดยทุกแท่น ที่ทำผลิตขึ้นมาทุกแท่นเนี่ยเขาเผื่อไว้อยู่แล้ว แต่ทำไมว่ากลางแหลมสิบห้ามันขับได้ข้างละสาม สิบสองข้างละสี่เออ คือบางอย่างนะครับภาระกำลังที่ใช้ เขาเรียกว่ากระแสนะครับ กระแสเวลาเบสลงทีมันลึกถ้าไป เขากระแทกทีปึ้งเนี่ยสี่ใบลงวูบเลย แต่ถ้าเกิดไอ้สิบสองข้างละสี่ทำไมมันขับได้หรือสบายสบาย ด้วยแรงนะครับแรงเนี่ยบางทีมันใช้ภาระกำลังเยอะจริงแต่กระแสมัน มันไม่ได้ใช้เปลืองขนาดนั้นนะครับ ทางเราก็เลยบอกว่า แนะนำที่ข้างละสองใช้ยาวๆเปิดนานๆสบาย บางท่านเอาไปข้างละสี่ไหวไหมมันไหวครับตอนเทสอ่ะสองสาม สองชั่วโมงไหวเงี้ยชั่วโมงที่สี่ที่ห้าเริ่มอันตรายแล้วดีไม่ดีตุ๊บมาพังกลางงานอีกเนาะ นะครับส่วนมาก ทาง PK.Audio เขาก็จะแนะนำที่ข้างละสอง ส่วนท่านที่จะเอาไปอัดข้างละสามข้างละสี่อันนี้ก็แล้วแต่นะ ครับถ้าพังมาก็ซ่อมแค่นั้นเนาะ บางท่านก็ไม่ไม่ไม่พังนะครับข้างละสามผมใช้มา สามสี่ ปีละนะ มันก็คือแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่น เราไม่รู้นะครับว่าเขาออกแบบมายังไงบ้างเพราะฉะนั้นเขาก็เผื่อเรานั่นแหละครับว่าบางทีเขารู้อยู่แล้วนะว่าคนเราอ่ะมันต้องเอาไปอัดเยอะกว่า limit แน่นอน บางคนซื้อของหลักพันหวังละหวังคุณภาพหลักหมื่น ซื้อของหลักหมื่นหวัง นะครับคุณภาพหลักแสนเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นของ นะครับไชน่าท่านอย่าคาดหวังอะไรเยอะนะในราคาที่วัตต์สูงๆในราคาที่ต่ำๆกำลังวัตต์สูงๆอ่าส่วนของแบรนด์ไทยเนี่ยท่าน ท่านหวังได้เต็มที่เลยนะครับ ของเขาผลิตมาทนนะครับ ศูนย์ซ่อมก็ใกล้นะครับ บางอย่างนะครับพูดเยอะก็ไม่ได้มี limit เนาะ แต่ผมแนะนำที่ข้างละสองนะกลางแหลมข้างละสามข้างละสี่ได้แต่เบสเนี่ย สงสาร เพาเวอร์ นะครับแนะนำที่ข้างละสองเนาะ โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจนะติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ PK.Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้ก็ได้นะครับบางทีไม่ค่อยได้ลงเบอร์ ท่านก็บอกติดต่อได้ทางไหนบ้างนะครับผมบางทีฟังไม่จบคลิป เดี๋ยวต่อไปผมจะลงเบอร์ไว้หัวคลิปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเนาะ add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะสะดวกสุดบางทีดึกดื่นแล้ว add ไลน์ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวตอนเช้ามาต่อนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับอำลาท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ